10 ข้อแนะนำการดูดาวจาก Sky and Telescope มีคำแนะนำอะไรให้เราดูดาวจากเว็บไซต์นี้บ้าง เรามาสรุปให้ฟัง 10 ข้อนะครับ สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของAstronomy for Beginners How to get started in Backyard Astronomy นะ ก็คือเกี่ยวกับว่าสำหรับผู้ที่จะเริ่มศึกษาดาราศาสตร์เบื้องต้นสำหรับการสังเกตการณ์ ในยามค่ำคืนเนี่ยเราสามารถสังเกตโดยใช้วิธีอะไรยังไงบ้าง เขามีวิธีการเริ่มยังไง อันนี้ใน skytelescope.org เขาก็มีแนะนำอยู่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็คืออันที่หนึ่งเขาแนะนำอย่างนี้ก็คือ อันที่หนึ่งให้เรียนรู้ท้องฟ้ายามกลางคืนจากตาเปล่านี่แหละนะ ก็คือให้ดูตาเปล่าแล้วก็ ศึกษาจากในแอปพลิเคชันดาวหรือว่าใน กลุ่มดาวในคลิปต่างๆที่เราเคยสอนกันไปเนาะว่ากลุ่มดาวนี้ดูยังไงสังเกตยังไงเนาะอยู่ในช่วงฤดูไหนเดือนไหนเวลาเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นเราเริ่มจากกลุ่มดาวสำคัญเช่น Ursa Major หรือว่า Big Dipper กลุ่มดาวหมีใหญ่จระเข้ของเรานี่แหละ เราเริ่มสังเกตจากตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นข้อที่1ข้อที่2ก็คือ แนะนำให้ใช้กล้อง2ตาหรือ binocular ก่อนกล้องโทรทัศน์นะเนื่องจากว่ากล้อง2ตาจะทำให้เห็นวิวที่กว้างเนาะจะพอมองเห็นลักษณะพวกกระจุกดาวกาแล็กซี่ได้ดีกว่า กล้องโทรทัศน์นะครับเกิดเราซื้อกล้องโทรทัศน์มาเราต้องการจะดูกระจุกดาวลูกไก่เนี่ย ไม่ค่อยสวยนะเพราะว่าจะเห็นแค่ดาวดวงดวงเดียวแต่ว่าถ้าต้องการดูเป็นเนบิวลากาแล็กซี่อะไร แบบตาเปล่า และกล้องสองตาเนี่ยจะสามารถช่วยได้ดีมากกว่านะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกเป็นการลงทุนเบื้องต้นที่ไม่ได้แพงมากนะกล้องสองตาดีๆปัจจุบันก็ประมาณราวๆ 5,000 บาท เมื่อเทียบกับกล้องโทรทัศน์ที่ราคาเป็นหลักหมื่นดีแบบดีๆนะ ก็ อาจจะเริ่มลองพิจารณาเริ่มที่กล้องสองตาก่อนนะ อันที่3ก็คือศึกษาจากแผนที่แล้วก็ไกด์บุ๊กหรือว่าแผนที่ดาว ก็จะมีแผนที่ดาวหรือว่าแอปดูดาวต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น Sky Safari ที่ใช้อยู่ Stellarium เนาะ หรือว่าจะเป็นแอปอื่นๆที่ทุกๆคนอาจจะเคยใช้นะดูออนไลน์อะไรอย่างนี้ต่างๆเนาะหรือว่าจะเป็น Star Chart ที่เป็นแอปฟรีก็สามารถใช้สังเกตได้หรือใครต้องการซื้อหนังสือหรือแผนที่ดาวแบบหมุนๆก็ลองซื้อดูมาดูได้เนาะอย่างไรก็ตามแผนที่ดาวที่เป็นกระดาษจะไม่รวมตำแหน่งดาวเคราะห์นะอันนี้ก็ต้องเพิ่มจุดสังเกตตรงนี้เข้าไป ข้อที่4ก็คืออันนี้อาจจะต้อง ลองหาหนังสืออ่านเกี่ยวกับเรื่องของ ทางดาราศาสตร์เนาะจะลองดูทาง YouTube ทางเว็บไซต์ของสมาคมดาราศาสตร์หรือของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ นะครับแห่งไทยของประเทศไทยเนาะหรือว่าจะดูของเว็บไซต์ต่างประเทศหนังสืออาจจะปัจจุบันมันเริ่ม turn ไปเป็นออนไลน์มากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นก็ลองสังเกต ศึกษาจากตรงนี้ดูเนาะ เมื่อกี้เราเริ่มจากดูดาวตาเปล่า1นะ2ออกพิจารณากล้องสองตา3ก็ลองศึกษาแผนที่ดาวนะ4ก็คือลองหาหนังสือหรือเว็บไซต์หรือ คลิปที่น่าสนใจนะอันที่5ก็คือ Astronomy Diary ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใคร ได้ดูดาวดวงจันทร์ดาวพฤหัส ดาวลูกไก่อะไรลองถ่ายรูปถ้าทำได้หรือลองโพสต์ใน Facebook หรือว่าจดในไดอารี่ไว้ดูอันนี้ก็จะทำให้เรากลับมาดูย้อนหลังแล้วทำให้เราอยากดูปรากฏการณ์ต่อๆไป ครับข้อที่6ก็คือ การไปศึกษาร่วมกับผู้เชี่ยวชาญอื่นๆเนาะอย่างเช่น ก็จะเป็นเรื่องของ Self Education หรือ Astronomy Club หรือก็กรุ๊ปใน Facebook ต่างๆเนาะ กรุ๊ปที่ท่านสนใจเนาะกรุ๊ปถ่ายรูปดาวกรุ๊ปล่าช้างเผือกทางช้างเผือกอะไรต่างๆเนาะซึ่งก็เป็นแหล่งผู้รวมที่คนที่มีประสบการณ์ในการดูดาวเนาะ แล้วมาแล้วทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองในการดูดาวมากขึ้นนะอันนี้ก็ ดีมากๆเลย ข้อ7กล้องโทรทัศน์เมื่อเรารู้แล้วว่าเราพร้อมแล้วเรามีกลุ่มมีคนที่แนะนำอะไรต่างๆแล้วนะผมก็แนะนำว่า หลังจากที่เราเตรียมการดูดาวอย่างเข้มข้นแล้วไม่ว่าจะดูดาวเป็นดูตากล้องสองตาเป็นเราค่อยมาคุยกันเรื่องกล้องโทรทัศน์ นะครับเพราะว่ากล้องโทรทัศน์เนี่ยมันไม่ได้ถูกมากแล้วก็ การดูเนี่ยก็จะดูได้ค่อนข้างจำกัดถ้าเกิดเรายังไม่ได้ฝึกดูดาวให้เก่งเนี่ยการดูดาวจากกล้องโทรทัศน์เนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะลองมองดูแล้วกัน กล้องโทรทัศน์เนี่ย ยิ่งขนาดใหญ่เนาะขนาดหน้ากล้องใหญ่ก็จะ เห็นดาวได้ชัดมากขึ้น เห็นรายละเอียดได้เยอะขึ้นแต่น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นเคลื่อนย้ายลำบากเนาะแล้วก็ราคาก็จะแพงขึ้นด้วยกล้องโทรทัศน์ก็จะมีทั้งแบบหักเหแสงที่เป็นแบบรูปอันนี้เนาะแล้วก็แบบสะท้อนแสงแบบนิวโตเนียนแบบรูปข้างซ้ายนะหรือว่าจะเป็นแบบผสมแบบรูปข้างขวาหรือว่าจะมีแบบออโต้ตามดาวอะไรก็แล้วแต่นะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเลือกสถานที่สังเกตดูดาวด้วย ถ้าต้องการดูดาวเคราะห์เป็นหลักราคาไม่แพงมากอาจจะแนะนำเป็นกล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสงนะถ้าเป็นสะท้อนแสงเนี่ยอาจจะเหมาะกับการดูกระจุกดาวเนบิวลา สำหรับกล้องโทรทัศน์แบบผสมก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะแต่ว่าก็สามารถดูได้ทั้ง2แบบแหละ ก็แล้วแต่ที่สะดวกเนาะลองดูสเปคกล้องอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้จะไม่ได้กล่าวในที่นี้ก็จะต้องดูเรื่อง มันก็จะมีเว็บไซต์ที่แนะนำเรื่อง A Guide to Choosing a Telescope เนาะ ก็จะเป็นวิธีการเลือกกล้องโทรทัศน์นะ อันต่อมาก็คือข้อ8ก็คือ lose your ego อันนี้ก็ เป็นข้อที่สำคัญเนาะเพราะว่าดาราศาสตร์เนี่ยเราไม่ได้รู้ไปทั้งหมดเนาะอย่างผมเนี่ยอาจจะดูดาวมาสักพักแต่ว่าก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดของดาราศาสตร์นะก็จะมีผู้ที่รู้ชำนาญมากกว่าไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ทางดาราศาสตร์เรื่องของยานสำรวจต่างๆ ดาวเคราะห์กระจุกดาวอะไรต่างๆกลุ่มดาวต่างๆซึ่ง การติดตามข่าวทางดาราศาสตร์เป็นระยะๆติดตามปรากฏการณ์แล้วก็ลองติดฟังไป กับเหตุการณ์ร่วมไปกับเหตุการณ์เนี่ยก็จะทำให้ทุกๆท่านมีความเข้าใจได้ดีขึ้นเนาะ ข้อ 9 ก็คืออย่าไปคิดมากสำหรับการดูดาวนะ Relax and have fun หลังจากเรามีกลุ่มมีอะไรแล้วได้มีความรู้ในการดูดาว ติดตามปรากฏการณ์สำคัญต่างๆในแต่ละช่วงของปีเราก็จะได้ดูดาวอย่าง เพลิดเพลินเนาะ สถานที่ในการดูดาวก็มีส่วนในการช่วยให้ดูดาวได้ดีขึ้นเนาะ แล้วก็เราอาจจะเริ่มจากปรากฏการณ์ง่ายๆตั้งแต่ดูดวงจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยไปดาวเคราะห์ไปกลุ่มดาวอะไรต่างๆไม่ยากเลยสำหรับการดูดาวนะครับอันนี้เราก็ลองแปลจากบทความนี้มานะแล้วก็ผมจะขอเสริมข้อ10นะก็คือ มันเป็นการดูดาวเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ อาจจะต้องมีสถานที่เวลาที่เหมาะสมนะอยู่ในปรากฏการณ์บางอย่างก็หายากแล้วก็สังเกตเห็นได้ไม่ได้ชัดเจนมากเนาะในบางครั้งต้องใช้อุปกรณ์พิเศษก็ค่อยๆศึกษากันไปเนาะปัจจุบันก็เริ่มมีการดูออนไลน์แล้วก็อย่าลืมพัฒนาตัวเองเป็นระยะๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ